สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ก็มาต่อกันในด่าน The Sacrifice นะครับ เดี๋ยวคงเล่นจนจบเลยแหละ เพราะว่าเหลือแค่2ด่านเอง ถ้าด่านสุดท้ายมัน ไม่ continue เยอะเกินไปนะ
อย่าแม่งมีกันดีๆไม่ชอบ
ไปกันเลย มันง่ายไป
เออเออไข่นิ่งเฉยแป๊บนึง
เตอร์ฮันเตอร์
ถ้าเจอก่อนมันโดดหนีจริงวะ
คือ
เหี้ยแม่ง
อุ้ย
โอ้ย
เต็มหลังยิงโดนใครวะน่ะอ๋อโทษครับ
เป็นพอ
อ้าว
อ้าว
วะ หายไปไหน
เอง
ถัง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 
ถังนี้ระเบิดแรงนะเนี่ย
ถอยนะถอยนะ
อย่ายิง
อือหือสวยงามมาก
ยิงถังน้ำมันหน่อย
โอ้แม่งยังคานมาเอากูได้กูนับถือเลยจ้ะ ล่อกูเลยไหม
นะอันเทิร์นนะอันเทิร์นแม่งซอมบี้คาน
กลางบ้านเป็นหลังเลยตอน
โอ้ยกูเติมศูนย์แป๊บ โอ้เหี้ย Smoker
โอ้ยเฮียจ็อกกี้จ็อกกี้อ้า
ไม่ตรงไม่เติมมันมั้งเนี่ย แม่งมาอย่างเยอะ
ในตู้คอนเทนเนอร์มีของ
กูแม่งไปเติมด้วย
มีอะไรฮะ
ซองสองกระบอก
มาลดเลือดกันเล่น
เติมกระสุนก่อนยิงไปเยอะจัด มาให้กูเก็ตมีรีเวปอนเลยแล้วกูจะใช้แมกนัม
Headshot headshot
ลูกซองนะในนี้มีลูกซอง
ลูกซองรัว
ตู้คอนเทนเนอร์ลูกซอง
แต่เสียดายเลเซอร์
กูบอกเลยกูไม่เปลี่ยนมึงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเรื่องของมึง
เอา พี่ทีไม่มีเลเซอร์นะ
มีเนี่ย
มันไม่เห็น
เอาถังมาด้วยโอ้ย หายเต็มหน้าเอ้ย โอ้โหแม่งยังโดนอ่ะ
บอกแล้วระเบิดมันแรง
เต็มหน้ากูเลย
โอ้โห
เฮ้ยยา
เลือดไหม
มี M16
Thank you
อีนี่ก็รักกูจัง
มีกระสุนไฟวางแล้วยิงวิทย์ไหม
กูไม่ไหวหรอก
มีปืนเนี่ย ไหวปะ
เจอในที่โล่ง
ดูก่อนว่าไปได้ไหม
มี M60 อะไหวปะล่ะ
ไม่มีใครพกอีซองเลย <laughs> เลย
ไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งกับมันเลยวิทย์
มีลูกซองตรงเนี้ยเก็บแล้วยิงแล้วเหรอ
ไม่กูพวกเลเซอร์กูไม่สน
ไม่ก็เก็บแล้วยิงแล้วค่อยมาเก็บไง
โอ้
โอ้ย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 
โอ้ ดึงโอ้สี่
โอ้ยยิงแม่งมั่วสัตว์ อะไรเนี่ยแมกนัม
.357 นำคู่ได้ไหมเนี่ย
เออ ถ้าไม่ ได้วะ
ร้องมาจากตรงไหนวะ
ด้านล่าง
ลงตรงลงโอ้ลงผิดลงผิด
ลงห้องไหนวะเนี่ย
เนี่ยลงเนี่ย
ต้องมา
เคลียร์เคลียร์ยัง ตรงนี้เยอะด้วยเนี่ย ไปตั้งป้อมมันไปตั้งป้อมกันนี่หว่า
มีกระสุนไฟเอาวางเลยไหม
เอาอะไรก็ได้ ผมจะไม่ได้ใช้
โอ้97นะเปิด
โอ้โห
โอ้แทงกับชาร์เจอร์
โอ้โห
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ เตะซับแม่งเลยสัตว์เอ้ย
โอ้พยาบาล
พยาบาลเก็บเลย
อ่า
ไม่บายไอ้ไม่ใช่กล่อง
หิวเปล่าหิวเปล่า
หิวไปเลยหิวไปเลยเลือดแดงอ่ะ
ต้องอะไรนะ
พวกใครไปวะ
ขอบคุณครับ
สุด
ไม่ ในการยิงแต่โดนหัว เฮ้ยกระสุน โอ้โหแม่งอื้อเลยตรงนี้
ไอ้จ๊อก
โอ้โห
ไอ้ทำไมวะ
เอาเอาโหกูเพิ่งเติมเลือดมาเรียบร้อย
โดนโดน
จะไปอยู่อะไรตรงนั้น ยิงไม่โดนด้วยนะ
แมกนัม
ตูม
อ่า
ตบ Boomer แม่ง
แม่พยาบาล
ฝากคนตลก
ขึ้นเรือขึ้นเรือไททานิก ที่ไม่ใช้ปืนเพราะว่าจะเก็บกระสุนไฟไว้นะครับ แล้วตอนมาเยอะๆเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ใช้อากาเขามีกระสุนไฟเต็มเลย
ไป อ่า
ข้างหลัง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 
โอ้โหจังหวะนี้แหละต้องใช้แล้วล่ะ
ไม่เข้าประตู
ไม่ต้องแล้ว
แม่งปิดประตูกูเลย เหลือหก
แล้วแม่งกูอยู่ข้างนอกด้วย
โอ้ย
ระเบิดไฟระเบิดไฟ จ็อกกี้จ็อกกี้
ไปไปไป
โอ้ถอยก่อนดีกว่า ไหนอยู่ไหน
ขอบคุณครับ
เก็บไว้อีกหน่อยดีกว่าโอ้ไม่เก็บแล้วล่ะไม่เก็บแล้วล่ะ โอ้ยอย่ามาบังให้มันทำไมเนี่ย
โอ้โอ้โหอย่ายิงหลังกูสิกูยิงเลือดน้อยๆตายเนี่ย
ก็กูยิงอยู่มึงวิ่งมาบังให้
มึงยิงกูไปเมื่อกี้อ่ะ 16อ่ะ
โอ้ รัวเลยไม่ได้ยิงธรรมดารัวเลย
ในโรงรถมีสารเคมีมาเก็บ
โอ้ แหลมเลยคาตาน่า
เออ
เอาใครโดน
ตาย
ถอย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 มาครับถอยมาถอยมาครับ
ข้างบนมียามั้ง อ้าวยากูก็มีนี่หว่า
หน้าพี่มีไหมเอ้า
เออขากสเลดติดเสาไอ้ควายเอ้ย
ข้างบนหน้ามียาอยู่อะ
มึงหันมาฮิวกูก่อนสัตว์
เอา
ข้างบนมี M16 เอาเปล่า
ไม่เอาครับมีเลเซอร์
โอ้ยกดผิด
เฮ้ยวิทย์เหรอ
ไม่วิดไม่วิดไม่ได้ยิน เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนมียาเปล่า
ข้างบนน่าจะมีกระสุน
มี
เออมีโอ้คนละกล่องเลย
พาราด้วย เอาเปล่าเอาพาราเปล่า
เสียงวิทย์นะใช่
หรือจะเอายาเติมเลยดีกว่าเติมเลยดีกว่า
ฮะ
เสียงวิทย์จริงๆนะเนี่ย
ได้ยินเหรอ
ได้ยินได้ยิน
Boomer ไม่ใช่วิท
โอ้โห
สัตว์เอ้ย
โอ้โห
เนินวิทย์จริงด้วย
คือ
ดูบนเลยอะ
กูว่าแม่งบังทางว่ะกูว่าสงสัยต้องยิงอ่ะ
ข้างหลังโดนอยู่แป๊บนึงรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
ใช่ไหม
กูว่าจะไม่ใช้อะไรแต่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหแม่งมาอื้อเลยว่ะ
ไหนไม่รู้วิทย์ เข้ามาตรงนี้ก่อนมาจะได้ยิงทางเดียวเข้ามาข้างบนก่อน
ดูข้างหลังให้พี่
ข้างก่อนนะครับข้างล่าง
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
เยอะเกิน แม่งเรื่องมันขึ้นอืดเอ้า อะไรติดอะไรวะเนี่ย
ซอมบี้ตบหัวมึงอยู่น่ะ
โอ้โหตบแล้วตบแล้วอืดเลยไง
อืดดิ
ร้องตรงไหนวะ โอ้โห
ไปยิงวิทคนนี้ดีกว่าไหม Charger ด้านล่างนะใต้เรือตัวหนึ่ง Charger
ไป
ข้างหน้ามีขวาน
โอ๊ย
มา
อะไรวะ
มาเข้ามาเข้ามา
ได้เปล่า
โอ้เฮีย Charger โอ้
Charger
ยเป็นกิโล โอ้เหลือสองไอ้สัตว์
เอาโดนวิทอีก
เออโอ้วิท
อ้าววิทย์อีก
combo พวกมึง combo เฮียอะไรกันโอ้โหไม่ควรนี่นะ
ตบเกือบตายอ่ะ
โอ้ Charger ลากมาให้วิทย์ซอยโอ้โห combo เหี้ยอะไรเนี่ย ข้างหน้ามีพยาบาลอยู่
เอาพาราไหม
ขวา
ดูไปเลยข้างหน้ามีอยู่ ข้างหลังมีกระสุนไหม
เก็บ ใต้ มียาใต้มียา
ยาอยู่ข้างล่าง
แมวอ่ะ
มีกองกระสุนไหมข้างหลัง
กูว่าวิทย์ยังไม่หมดนะเนี่ย
Hunter Hunter
คือซุปเปอร์อีก
โอ้โดนโทษทีครับ
โอ้ยเกินไปแล้ว
กูว่าวิทย์ยังมีอีกนะ
Hunter ไปไหนแล้วเมื่อกี้
กระสุนมีเปล่า
ไปอย่างชู
ใช้คาตาน่าซะหน่อยไม่ได้ใช้เลย
เฮ้ยหลังโดนดึงโดนดึงโดนดึง
เฮ้ย
โอ้โห
อยู่แม่งเลย
เลย
อุ้ย Boomer อือหือวิ่งเลยกู
พี่มาพี่มา
โอ้ยเฮ้ย ไอ้ที่เติมเลือดไอ้สัตว์เอ้ยแทงแทงแทงฮันเตอร์
ไปชาร์จชาร์จชาร์จ
โอ
โอ้้
น้ำไป
น้ำเรียบร้อย
บาย
อ้าวไปแล้ว
เลย โดนผลักลงเหรอโดนผลักลง
AK ติดเลเซอร์มึงไปแล้วล่ะ
โดนผลักลงไปเหรอ
เออโหดสัตว์
โดนลากไปแดกในน้ำเห็นเลย เกมนี้เป็นทหารชุดเดียวกับ SF
เอออันนี้ในน้ำจริง
เฮ้ยถอยพี่กลับทางเดิม
แทงเหรอ
อะไรแทงเหรอ
แทงเอาปืนนี้ตั้งป้อม
ถอยมาถอยมา
ยิงโล่เอา
แล้วแม่งบังทางกูไอ้เหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เอามาเร็วๆถอยมา
เต็มหน้าอกเลย โอ้โห
ไม่ได้ด้วย
ตายยัง
ตายไหมตายไหมเนี่ย
ถอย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 
ไปถอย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  โอ้โหอยากไม่บอก
ไม่ตายอีกอ่ะ ตาย
เรียบร้อย
ชาปนกิจให้พร้อม
เราเลือดแล้ว
ยาเยอะอะไรเติมเลยเนี่ยเติมเลือดเลย
หลังชาร์จหลังเฮ้ยลง ไปแล้ว
อืมยากูบินลงน้ำโอ้โหคอมโบ
ไปรออยู่ข้างหน้าแล้ว
เฮ้ย ไป
มันยังไปไม่ได้วะ แม่งกระสุนกูหมดแล้ววะ
โอ้แป๊บนึง
มีระเบิดเคมีด้วยไปเก็บนะ
เฮ้ยอยู่หลังอยู่เลยเฮ้ยโอ้โหชิบหายคุยยังไม่ดูกูเลย
พารา มึงไปเก็บไอ้ AK เก่ามึงไปเอ้ยไม่ได้แล้วแม่งลงน้ำไปแล้วนี่หว่า
นี่เออยู่นี่อันนึงเอ
ลงน้ำไปแล้ว
ทำแล้ว
มี AK ใหม่เนี่ย
เอาที่ผมก็ได้วะเอาไหม เฮ้ย เปลี่ยนใช้ซองมาแล้วเนี่ย กระสุนจะหมด
อย่างเงี้ยเอาเลเซอร์จาก AK อันเก่ามาใส่ AK อันใหม่ไม่ได้เหรอวะ
คาตาน่ากูก็หาย โอ้โหแม่งลากไปเด็กในน้ำครับ
ซอมบี้หรือตัว เออกันแน่
เอาเอเคผมไหม ผมไม่เปลี่ยนปืนแล้ว
อ๋อ ถ้าจะเปลี่ยนก็แล้วแต่ครับ
แป๊บนึงของใช้ซองเลยโอเคนะ
เอาชิบหาย
ไม่ทันเหรอ
อยู่ ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ อุตส่าห์รีบเปลี่ยนเนื้อ
โอ้โหสวรรค์
ด่านสุดท้ายละ The Sacrifice
นี่มีคนหลุดหรือเปล่าเออไม่หลุดไม่หลุด
อยู่ใช่ไหม ยาแม่งมีน้อยเลยรอบเนี้ย เหลืออยู่2ชุด โอเคไปกัน
ข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีกเยอะอยู่
ด่านยากนะเนี่ย
ตาย
เออแม่งแล้วกูเลือกไอ้หนวดด้วยชิบหายไอ้
โอ้
จากไอ้คลิปก่อนๆหน้านี้ไอ้หนวดมาสังเวย
เหี้ย เฮ้ยเปิดอันนี้สัญญาณไฟเหรอ
ถ้าเปิดแล้วซอมบี้มา
โอเค โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาซ้ายก่อนไหมเอาซ้ายหรือขวาหรือว่าด้านหน้า
ขวาน เอาจะเอาขวานครับ
ไปด้วยกัน
เอาด้านไหนก่อนอ่ะ
ชุดหนาเลย เอาอันไกลๆสุดก่อนไหมเอาอันหลังสุดนู่นก่อน
นี่เลย ไอ้นี่มันดันสุดท้ายเหรอวะ
ซ้ายก่อนอ่ะซ้ายไกลสุด
แต่น้ำมันเหรอหรือไงไม่ใช่ดิ
ด่าน The Passing อ่ะ โอ้ยเชี่ยแม่งยิงโดนระเบิด
โอ้โห อลังการการสร้าง
หน้ามีระเบิดอ่ะเออข้างหน้ามียารีบไปเอากันก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ มาปลดอันไกลสุดก่อน
โอ้อันนี้ไม่ยากเท่าเติมน้ำมันเท่าไหร่
เหรอ
เออเติมน้ำมันแม่งจังไรกว่า
ปลดเลยนะ โอ้ยเชี่ยมันทุบยิงหน่อยยิงหน่อย
ว้า
ดักไหน
เฮ้ย
หา
ดักไหน
ครับกัน
ที่หลบก่อนหาที่หลบก่อน
มันมาไงอะ
อ่ะวางนี้ละเดี๋ยวเริ่มมาเริ่มมา
แทงเหรอ
โอ้จะเสร็จอยู่แล้วแม่งจ็อกกี้ขึ้น
เดี๋ยวจะยิงถังน้ำมันหลบก่อนครับเข้ามาก่อน พี่มีเลือดด้านหลัง
งาม
เหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหม
นึกว่าเปลี่ยนปืน
โอ้แฮกเกอร์
ถังน้ำมันอยู่ไหนเนี่ยวางตรงไหนดักตรงไหน
แทงมาแทงมา
แทงหน้าหลัง
โอ้ยโดนดึงโดนดึง
แป๊บนึงฮะแป๊บนึงแป๊บนึง
อื้อหือ โอ้เยอะเกินไป
โอเคครบละครบละ รอสะพานมาลง
พี่แทง
เอาเจ็บหายแล้วครับ
มองไม่เห็นครับ
เจ็บโอ้ย
แล้วแม่งไฟลุกอีก
โอ้โหแม่
แทงอยู่ไหนเนี่ย
พี่เยลง
หายยัง
ยืนเพื่ออะไรเนี่ย
มึงจะตีกูทำไมเนี่ยแม่ง
ผิดแล้ววะ
ตายยังตายยัง
แต่
ตาย
ร้อย
แล้ว
แล้วตายแล้ว เติมเลือดก่อนเนอะ
โอ้ยอีกตัวอีกตัวโอ้ย
เฮ้ยใช้ถังไฟแล้ว นี่ตรงนี้มีเลือดอยู่ครับสองอัน
เรียบร้อยตายไปสองอ่ะ
ไอ้สัตว์แม่งต้องเจออีซอง
แม่งมาอีกอ่ะ
อุ้ยมาแล้วเหรอ
ชาร์เจอร์
Charger Charger แทงเล็กแทงเล็ก แทงข้างเดียว
โอ้โหฮิต TEEZY
โอ้โดนอะไรวะเนี่ย
ข้างในข้างใน
หลบมุมแล้วกูหลบมุมแล้วกู
แล้วทำไงเนี่ยต้องรอเหรอ
ต้องรอสะพานแล้วขึ้นไปข้างบนพี่ขึ้นไปป้อมก็มีแขกพี่
แล้วคนลงมานี่ต้องกดอะไรเนี่ย
กดเปิดสวิตช์อีกทีไงเหมือนสวิตช์มันเด้งไง
แค่เครื่องเดียวใช่ไหม
ใช่เครื่องเดียว
โอ้โหสามเครื่องมึงฆ่ากูเลยดีกว่า
นี่กูเพิ่งเติมเลือดนะเนี่ย
ทุบไม่กี่ทีแม่งเหวอเลยแต่
เดี๋ยวลงมาเองแล้วกันไม่รู้ได้ achievement หรือเปล่า
หมดยังอันเนี้ย โอ้แทงเยอะเหรอโอ้ยดึงดึงเยอะ มันไส้
เอาเร็วเอาเร็ว
มา
ทางโน้น
พาวิ่งรอบอาอาจะเอลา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 
นั่นมันไม่ยิงมึงเลยมันมาตาม
ลาลา
ก็มา
กูนี่ไง เรียบร้อย
งงแดกเจอวิ่งวนงงเลย โอ้ยโดนดึงเหรอ
เลือดเยอะเลือดเยอะก็ทำได้เลย
เยอะเหี้ยอะไร
เอาละเอาละ
มาพี่มาที่สะพานเร็ว
มึงดูแดงแดง เฮ้ยใครมีอะไรขว้างเลย
Charger Charger
โอ้ย
ทิ้งแม่งเลยเอ้ยไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องช่วยกันถึงจะเปิดได้ มันต้องอยู่ครบแล้วเดี๋ยวค่อยโดดลงมา
โอ
โอ้ย้เฮ้ย
ย หันหลังช่วยหน่อยครับ
ไปไหนหมดเนี่ย ยิงคุ้มกันหน่อยกำลังฮิวกำลังฮิวกำลังฮิว มึงมาไอ้สัตว์มึงมามึงมา
ไว้ในบ้านในบ้านยิงหน่อย
เอาละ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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ว้าว
มันต้องอยู่กันครบก่อนถึงจะเปิดได้
ตัวเดี๋ยว
เฮ้ย
เปิดละเปิดละ ให้โดดเมื่อไหร่บอกนะเดี๋ยวกูโดดลงไปกดให้
เนี่ยใจ
มีอะดรีนาลีน
เอาอีกรอบเหรอ
ตอนนี้ไปเลยเอ้ยแต่เดี๋ยวมึงรอแทงสวนมาก่อน
อยู่ รอแทงขึ้นมาก่อนใช่ไหม
เออ
แทงสองตัวเนี่ย
เปิดกี่อันเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โดนสามตัวซีเลยเหรอ พี่
ไปเลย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 รีบไปลูก
อ้าวเชี่ย
เอ้าโดนเลยนะ
โอ้ มึงนี่มัน
ตกไปแล้วดาว
กูไปเอง
โอ้ยแข็งสี่ตัวเลยนะ ไอ้เหี้ยขึ้นมาอย่างไวอะ เฮ้ยอะไร service
ไปบนเฟลเออลงมาจากสะพานกันหมดอ่ะ
อ้าวยังไงวะงง
ก็ลงมาคนเดียวมันลงมาทำไมหมดแล้ว
คือห้ามลงมาจากสะพานครับ
เออเล่นใหม่เลย
เบื่อ
มันลงมาแค่คนเดียว
งานยาว
อะไรไงต่อไม่เมื่อกี้แทงขึ้นไปหมดแล้วไง
เออขึ้นหมดแล้วแต่ก็ต้องมีคนอยู่ข้างบน
ไม่จะลงมาหรอกแต่แค่จะหนี
เออ
มันหนีแล้วมัน
เลย
จะหนี
กลับขึ้นไม่ได้แล้วไงเพราะสะพานมันยกไปแล้ว
จะหนี มันสี่ตัวไม่รู้จะอยู่ทำไมเลยหนีลงมา
ไม่เป็นไรด่านนี้ไม่นานแป๊บเดียวเล่นใหม่
วิธีมาเก็บไอ้เนี่ยที่วิ่ง
อะไร
เก็บ
เปิดอันไกลๆก่อน
ซ้ายก่อนดีกว่า
ไอ้ขวาสุดนั่นน่ะไอ้อันที่เปิดเมื่อกี้แหละ
เออไป
เอาถังน้ำมันมาตั้งก่อน ถังน้ำมัน
ใจรักกูที่หายตามตัวกุญแจเลย
คาตาน่าเก็บเปล่า
เอาเลยเลย
มีแล้ว
เอาก็ได้นั่นแหละ
มันเปิดคนละที่ก็ได้นี่พี่
เปิดก็ได้
เปิดคนละที่วิ่ง
ได้
คนละที่ก็ได้
คนละที่แล้วก็มาวิ่งมารวมตัวเราล่ะ ไปไปคุย
อือหือ
เมื่อกี้ลืมดูเลือดอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวโดดลงไปใหม่อยู่ข้างบนกันนั่นแหละ ข้างล่างเปิดแล้วใช่ไหม
ไปไปไปโอ้โหเฮ้ย
โอเคเปิดหมดแล้ว
ระเบิดระเบิ
แทงมาว่ะ
แทงมาแล้ว
โอ้โหหายมาก กูบินแล้วกู
จะมาสองตัวว่ะ
มาหาผม
เฮ้ยอย่าถอยหลังมากันนะเออสองตัวเหรอ
โอ้โหย
โอ้ย
โอ้โหแล้วมาทางนี้อีก
โอ้โหโดนต่อยไม่ได้หมด
คนไหนไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วมึงตีกันเด้งมาหากันเนี่ยนะ
ตายเลย
หายแล้ว
ตายแล้ว มีเหลือแล้ว
แล้วจะชุบยังไงเนี่ย
ปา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 
น่าจะมีห้องช่วยอยู่นะ
แม่งตายหาหมดยังอะ
ไม่รู้ว่าเห็นตายไปตัวหนึ่งอะ
มาเรื่อยๆอ่ะเพราะเราเปิดครบสามเนี่ย สาม
โอ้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 อุตะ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 
ยุ่งกับกู
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอมานี่มานี่
เออ
โอ้ชิบหายวิ่งแล้วกู ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
ไม่มีก๊อกสองใช่ไหม
โอ้ยอย่ามาอู้ตอนนี้เลย
ไปกดนั้นเลยเอากล่องพยาบาลเลย
เพิ่มเลือดเลยเพิ่มเลือดเลย พิธีศพมีอ่ะข้างหลังอ่ะมีเลือดอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยลงมา
หลัง hunter หลัง hunter หลัง hunter
อะไร
เออ
เติมเลือดก่อนจอขาวแล้ว
แม่งเอ้ยอะไรกูเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้โหแม่งไม่ตายอีก
มาอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ Charger Charger
ยามึงเก็บอีกอันดิ ไม่หมดแล้วเหรอ
อยู่ที่ผมเก็บไปแล้วใครตายอ่ะอุ๊ย
มีตรงที่ตายมีตรงที่ตายอันหนึ่งอะพิธีเก็บอยู่
มาอีกแล้ว โอ้โอ้โห
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กูเพิ่งเติมแม่
แทงมาอีกอะแทงมาอีกแล้ว
ถังน้ำมันหมดแล้ว
พิธีเก็บยาข้างหลังอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาเก็บมาเก็บ มา
แทงหมดแล้ววิ่งล่อมันทาง
พารา อะดรีนาลีนดีกว่า
อ๋อนี่เดี๋ยวพาบนเดี๋ยวพาทัวร์เดี๋ยวพาทัวร์
วิ่งวนวิ่งวน
ไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs> วิ่งวนไม่ทัน
งอนเลยเจอเงี้ยงอนเลย
เอา
เริ่ม
เฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
ตาย
มายังมายัง
ไม่เกิดอีกเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
ไอ้บอมไม่มีเลยว่ะ
มีตรงเนี้ยมีตรงข้างเนี้ย ไปบอมอีกอันหนึ่งกับระเบิดไฟ
เอาไปบอมก่อน
มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
Hunter มาข้างหลัง Hunter มาข้างหลัง
มาเก็บนี่มาเก็บนี่
ข้างหลัง ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเร็ว แทงมา
คือแล้วนะ เอาใครหลุดสกายอ่ะ
ทำไมยืนค้างอ่ะ
เปล่า
ต้องขึ้นไปรวมกันพี่
ขึ้นมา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  มันกดไม่ได้ต้องขึ้นมาก่อน
หลุดไปแล้ว
เอาตาแบงค์หลุดเหรอ
ไอหาค้างเลย
เข้ามาเข้ามา
พูดพูด
จะโซโล่ก็เตรียมตัว
ผมไปกดตอนนี้เลยก็ได้มั้ง แทงมาสี่ตัว
กดตอนนี้เลยเหรอ
เอาไหวไหมล่ะสี่ตัวแทง
มีอะดรีนาลีนอยู่
จริงๆมันเป็นบอยแบนด์มันเป็นบอยแบนด์
เฮ้ยจังหวะนี้
จังหวะนี้กูเป็นทะเลเพลิงอยู่เลย
มึงต้องลงแล้วล่ะฮะ
เอาละลงละลงละ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ยค้าง
ไม่ลงกูก็ตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหินติด
ก้อนหิน
หายรอดไหมวะ
เรียบร้อย
ร้อย
ปลดล็อกความสำเร็จบิว คิวบิวอ๋อความสำเร็จคิวบิว
เอา เหี้ยกำลังจะเข้าเลยสัตว์
เสียสละไปหนึ่ง
โอ้โหบอดรอด
คือตามเนื้อเรื่องไอ้บิวมันต้องมากดไงไอ้หนวดเนี่ย ไอ้หนวดนี่ต้องมากดเพราะว่าไอ้ด่าน The Passing ใช่ป่ะ เห็นศพไอ้หนวดศพไอ้หนวดนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
จบไปใช่ไหม
ก็เลยได้ achievement เลย ถ้าคนอื่นมากดก็ไม่น่าจะได้
จบไปใช่ไหมเนี่ย
achievement นะ
ไม่ได้
เมื่อกี้กูก็ได้
คนก็ได้
ก็เลยได้ achievement Q Bill <laughs> โอเคครับก็จบกันไปด่าน The Sacrifice แม่ง continue กันวุ่นวายเลย เป็นด่านแรกของภาคแรกนะครับ
วิดเลดี้กาก้า
เอ้าทำไม เหลือ3โหวตอะหายไปไหนคนนึงแต่แบงค์ไม่ได้เข้าเหรอ
หลุดหลุด
อ้าวมาแต่เสียง เล่นต่ออยู่ปะเนี่ย
พอละพอละ
พอละ
วันละนิดวันละหน่อย
ไม่หน่อยแล้วแม่ง3ด่านแล้วเนี่ย
เฮ้ย มีซานุเกะด้วยเหรอวะ
อะไร
กิน
โอเคครับก็จบกันไป มารอดูกันต่อใน part หน้านะครับด่านหน้าชื่อด่านอะไรวะ ชื่อด่านอะไรกดดูดิ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ คอมเมนต์กันด้วยนะ
นม
No Mercy น่าจะตามชื่อ
มึงตายหาแน่ๆ
นะครับมา เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเหรอ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ